กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายอีกแล้วครับท่านโซโคโซคนมื้อนี้สิมารีวิวอาศรมฤาษีเณรนะครับ ซึ่งอยู่ที่อยุธยานะครับอำเภอบางไทรนะจ๊ะก็บ่ไกลบ่ไกลนะครับ นี่ครับบรรยากาศโอ้ยงดงามอร่ามตาพ่อแม่พี่น้อง เข้ามาก็สิพ้อองค์ปู่ฤาษีนะครับ หลากหลายมากมาย เข้ามาทางด้านนี้ก็สิมาพ้อเจ้าสัวมหาเฮงเด้อพ่อแม่พี่น้องมากราบมาไหว้กันได้เฮงบ่เฮงเบิ่งแต่น้ำแดงตั้งเป็นตับ
บ่แม่นเพิ่นเอามาขายติ
ขายจั่งใดคนถูกเลขก็เอามาถวายตัวนั้น
ติ
ออกมาทางรอบนอกก็สิมาพ้อนะครับ เป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณเรียงรายปาดมาหลายอุบาทอุพโร ตรงทางหน้านี่ก็สิเป็นถ้ำอ่าครุฑนะครับบ่ฮู้ว่าเขาเอิ้นอิหยังนะ ในถ้ำก็สิมีองค์หลวงพ่อโตอยู่ทางหน้านะครับก็สิมีปู่ฤาษีต่างๆ มีเทพต่างๆ ในถ้ำนะครับ นี่เฮาก็สิย่างออกสู่แสงสว่างแห่งชีวิตว่าซั่นว่า
เจ้าเป็นไฟแช็กติคือมีแสงสว่าง
แสงสว่างชีวิต แสงสว่างชีวิตบ่แม่นไฟแช็ก มาทางด้านนี้ก็สิเป็นวิหารหลวงพ่อมีนะครับ เข้ามาก็สิพ้อพระพุทธรูปนะครับชื่อว่าหลวงพ่อมีนะครับ สวยงามอร่ามตาพ่อแม่พี่น้อง
สาธุเด้อให้ผู้ข้ามีคือชื่อหลวงพ่อ
มีหยังล่ะหำ
มีงัวมีควายหลายๆสิได้ไปขายออกรถเบนซ์
ไอเดียดีเว้ยหมอนี่สุดยอดสุดยอดนี่นะครับทางนอกก็สิมีคือกันนะครับ พระพุทธรูปกับพระพรหมนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็สิเป็นถ้ำจินดาเด้อพ่อแม่พี่น้อง ผมอ่านตามป้ายซั่นดอกว่า เข้ามาในถ้ำก็สิเป็นโอ้ยสวยสดงดงามพ่อแม่พี่น้องพู้นน่ะเพราะปานถ้ำมีพญานาคนะครับห้อยลงมาพร้อมนะครับ สายมูนี่ห้ามพลาดเด้อพ่อแม่พี่น้องเข้ามานี่มีทุกเทพทุกองค์ทุกสิ่งทุกอย่าง อันนี้ก็สิเป็นเทพที่ผมชื่นชอบนะครับ ซึ่งเป็นพญานาคกับปู่ฤาษีนะครับ
ห้วยคนคือไปอยู่ในหอย
เขาเอิ้นพระสังออกมาจากหอยบักหำทั้งกำนี่ก็สิเป็นนะครับเงาะป่านั่งจมมนต์นะครับเสกคาถาเป่ามนต์อยู่
ห้วยห้วยหนีเด้อมนต์สิเล่นต่ำ
ออกมาทางด้านนอกนะครับพ่อแม่พี่น้องก็สิพ้อองค์พระพิฆเนศแล้วก็สิมาพ้อศาลาบุญช่วยนะครับ ข้างในศาลาก็สิมีองค์ปู่ฤาษีต่างๆนานาเทพต่างๆนานาสามารถมาขอพรได้พ่อแม่พี่น้อง
ป๊าดฤาษีคือหลายแท้
บัดนี้ทั้งทีมงานก็ได้ไปบูชาบักอึมาถวายพ่อแก่นะครับ เนื่องจากพ่อแก่นี่ชื่นชอบบักอึ
เลาคือบ่กินพิซซ่าเลาคือกินบักอือ
เห็นแวบๆว่าหันนี่แม่นถังน้ำมนต์ให้เลขเด้อพ่อพี่น้อง นี่โอ้ยเสียนพ่อแก่ว่าแม่นตลาดนัดคลองถมหลายฮ้ายหลายขนาดพ่อแม่พี่น้อง
หลายปานนี้เขาคือบ่แจกแหน่
แจกจั่งใดเขาเอาไว้ให้คนมาบูชากราบไหว้ ส่วนด้านนี้นะครับเป็นจุด เขาเอิ้นจุดอันซีนนะครับ จุดเด่นที่สุดในอาสมแห่งนี้ก็คือนี่ครับ อ่าเป็นองค์บรมครูปู่ฤาษีองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยผู้น่ะนั่งเจินเทินสามารถมาขอพรได้นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ พี่น้องสิเป็นท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่
เขาบ่ได้เอิ้นองค์ใหญ่ เขาเอิ้นองค์ใหญ่
ห่วยคือสิใหญ่โพดใหญ่โพแท้เอาใหญ่บ่ใหญ่ก็สร้างนะครับก็ได้มาบูชากราบขอพรบารมีองค์เทพสุวรรณแล้ว ส่วนด้านรอบๆนะครับก็สิมีบ่อปลาทองปลาคราฟนะครับ เรียงรายสวยงามบรรยากาศร่มรื่นนะครับ
เขาเอิ้นปลาผู้ชายตัวนั้น
คือเอิ้นปลาผู้ชายหำ
มันขาบ
หันมาอีกทางด้านหนึ่งนะครับก็สิเป็นนี่ครับพญานาคนะครับ องค์ปู่ศรีสัตนคราชนะครับนั่งอยู่สามารถมาขอพรได้บัดนี้ก็ ลอดนะครับท้องพญานาคเข้าประตู ไปสู่ประตูสวรรค์นะครับพ่อแม่พี่น้อง เข้ามาในประตูสวรรค์แล้วก็สิมาพ้อนะครับ องค์เทวดายืนเรียงรายสับดาบอยู่พ่อพี่น้อง อยากขอพรตรงใดขอได้เบิดซุหม่องพี่น้องในอาณาเขตอาสมแห่งนี้หลายแห่งเทพหลายเทพต่างๆนานา ส่วนด้านนี้ก็จุดธูปไว้ก็เลยแวะมาเบิ่งเลขก่อนสิออกไปข้างนอกอ่ะอ่ะอ่ะ ส่วนด้านนี้นะครับเป็นศาลเจ้าแม่ตะเคียนทองนะครับ นี่ครับสามารถ มาบนบานศาลกล่าวขอเลขได้เด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับจบไปเพียงส่ำนี้นะครับไว้พ้อกันใหม่โอ้ยบักภาคนี่คือยางมาดแท้ อำลาพาจากกันไปครับผม สวัสดีครับ